สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ปลวกน้อยจะมารีวิวร้านช้างเผือกไทย massage สาขา2ให้เพื่อนๆดูกันจ้ะเปิดประตูเข้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ มีเบาะต้อนรับลูกค้าแบบนี้นะ แล้วก็นี่เป็นเคาน์เตอร์ค่ะสวยเลิศหรูอลังการทำเองทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ และในส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่วางรองเท้า ในส่วนผนังตรงนี้ยังไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าสั่งของมาแล้วยังมาไม่ถึงจ้ะ อันนี้ในส่วนของห้องนวดของอีฉันเองนะจ๊ะ ตอนแรกทำ2เตียงค่ะ ทำไปทำมา เอ้ย เอา3เตียงดีกว่า เตียงของเราก็จะประมาณนี้จ้ะ จะบอกว่าร้านนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าร้านเดิมนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเช่าเท่ากันจ้ะทุกคน นี่เลยเอาภาพมาให้ชมกันนะ อันนี้เรามี3เตียงเช่นกันจ้ะ ตรงนี้เป็นส่วนของทางเดินไปห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ยังไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ อันนี้เป็นที่ส่องกระจกของฉันสวยมาก และนี่ห้องเก็บของสุดท้ายแล้วนี่จ้าเจ้าของร้านเอง